การทำ IF เนี่ย หลังๆนี่คนนิยมกันเยอะเลยพี่เต็นคนเมืองนะฮะเขาบอกว่าทำ
ใช่ค่ะเพราะว่าข้อดีของมันที่ออกมาก็คือว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นการให้ร่างกายได้อด เอาง่ายๆคืออดแล้วมันก็จะร่างกายก็จะพยายามต่อสู้รักษาตัวเองขึ้นมา
อืม อืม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 
ไอ้กระบวนการของการรักษาเนี่ยมันทำให้เซลล์แข็งแรงขึ้น
โอ
แล้วเซลล์ที่มันเสื่อมมันก็จะถูกเซลล์ของเราทำลายไประบบร่างกายก็จะทำลายไป
้ แต่ตอนนี้เองมีข้อมูลหนึ่งที่อาจจะช็อกเหมือนกันนะอันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะก็โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ถึงการทำ IF เพื่อลดน้ำหนักนะครับมีข้อความว่าข่าวช็อกวงการ IF วันนี้นะครับ American Heart Association ได้ออก press release นะครับระบุว่าการทำ IF สูตรกิน 16/8 นะครับหรือว่ากิน 8 ชั่วโมงอด 16 ชั่วโมงเนี่ยทำให้ความเสี่ยงชีวิตจากโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 91% นะฮะ
คือเดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีการดูแลสุขภาพในหลายรูปแบบเนาะแต่ว่าในหนึ่งวิธีการอ่ะมันก็ไม่ได้ดีสำหรับทุกคน
หลายด้านลื่น ใช่ ใช่